ก่อนจะถึงจันทร์
เมื่อกี้ฟังไปเรียบร้อยแล้ว การเดินธุดงค์ที่ถูกต้องแล้วก็ที่ผิด
ซาบซึ้งเลยอ่ะ
เป็นอย่างไร นะ
ซาบซึ้งเลย
เราจะได้ไปบอก
มีแต่เราแหละซาบซึ้ง
ไม่อย่างน้อยเราก็สามารถไปบอกพวกปู่ย่าตายายหรือว่าป้าๆที่เขาแบบไม่ได้รู้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ยากนะอย่างว่าแหละ นะปู่ย่าตาทวดเราอยู่ผูกพันกับพระพุทธศาสนากับผ้าเหลืองกันมาจะอธิบายยังไงก็คงนะอยากจะมาทำบุญน่ะ
อืม อืมเห็น ก็ทำบุญ
เอาล่ะไม่เป็นไรใจอ่ะใจเขาอ่ะได้บุญแต่ไอคนที่คิดไม่ดีเนี่ยมันจะได้บาปได้อะไรไปก็ช่างหัวมันเถอะขอให้ผลกรรมที่มันทำนะมันทำให้คนเดือดร้อนไปทำให้คนหมดเนื้อหมดตัว
ค่ะ อืม ค่ะ
ขอรับเงินบริจาคซื้ออีคอนตะปูอะไรของมันเนี่ย
อ่า
ขอให้มันได้รับผลกรรมนั้นละกัน
ค่ะ
ไม่รู้ทำไงได้
และสิ่งที่เราต้องทำหมายถึงในหน้าที่ของเราในฐานะสื่อมวลชน คือเราต้องป้องกันระวังนะไม่ว่าจะเป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ถูกไหม
ค่ะใช่
แต่สิ่งที่เราทำไม่รู้แต่สิ่งที่เราทำอยู่เราคือการบอกว่าเฮ้ยแก่นแท้ พุทธศาสนากับพระพุทธเจ้าคืออะไร
ค่ะ
เราพยายามจะบอกอย่างนั้นที่เหลือเนี่ย เรื่องของคุณแต่เราก็จะไฟท์เรื่องนี้สุดตัวเหมือนกัน
อืม
ก็พี่ก็ไม่เข้าใจบ้านเมืองนี้มันอยู่กันแบบนี้มานานเนี่ยไอ้คนมีหน้าที่สำนักพุทธมหาเถรสมาคม
อืม โอ้ ค่ะ
ทำอะไรบ้างป่ะ
มหาเถกับสำนักพุทธ
อืม
ฮะ
ไปเคลียร์กันเองก่อนไหม
อ๋อเหรอ
ได้ข่าวว่ามี
โอ้โห
ได้ข่าวว่าพระผู้ใหญ่บางรูปบอกว่ากุ้มใจนะไม่เห็นด้วย
ก็ยัง ค่ะ ค่ะ
แต่ก็แอบพูดเบาๆกระซิบเบาๆ
อ่า
แต่พระผู้ใหญ่ใหญ่กว่าด้วยนะบางรูปบอกมันเป็นอะไรนะเป็นบุญ
เห็นแล้วชื่นใจเห็นแล้วดีมันเป็น
พี
ชื่นใจ
บุญ่ชื่นใจ
ว่าการเมืองในประเทศไทยอ่ะ
เอาสิ
ว่ายุ่งแล้วนะ
ค่ะ
ในศาสนาจักรนี่ยิ่งกว่า จริงๆยังแบบโอ้ตายมันคงต้องปฏิรูปกันหมดอะเกว่า
อืม เดี๋ยวตาม
กินผักเนี่ยสุขภาพ
จะกินผักเดี๋ยว
กินผักเดี๋
ดี
ตามติ๊กไปที่นครปฐมกันดีกว่า
ยวกินผักสุขภาพดี
มาดูนกยูงกันต่อ
ค่ะไปดูโครงการความรักของ
นกไก่
ไก่
ตะกร้า
ตะกร้าไก่โอเค
ยังเป็นนกยูง
อ๋อเหรอตะกร้าไก่
ภาพ
อยากเป็น
ตะกร้าไก่
ติดตาไม่อยากเป็นนางนกยูงเหรอ
นกยูง น่ะ
ฮะ
ชุดก็สวยดีนะเป็นคนชอบแต่งตัวแบบคอสตูม
ชุดนั้นเกือบ100 ล้านนะคะ
นี่ บอกแล้ว
ว่า
ต้องได้แบบหนูคือหนูเนี่ยเป็นคนที่ถ้าบอกธีมไงบอกธีมงานนะ
อ่ะ อ่ะ
จัดเต็มอ่ะจัดแน่นอ่ะ
เออใช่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 
นี่ถ้าบอกนะว่าแบบ นกยูไอ้ไก่นี่นะ
ไก่
ไก่ไก่ไก่
อันนี้ก็แต่งแบบ หน้าเป็นไก่เลยอ่ะทำศัลยกรรมเป็นไก่เลยพูดเลย
มีปีกมาเลยอะไรอย่างงี้
ฉันเป็นคนชอบธีมจริงๆอ่ะฉันน่ะหมอว่ะ
ชอบสุด เออ
วัด
ระวังปีหน้าเขามาเชิญนะ
อีเวนต์เยอะ
เชิญที่ใส่ชุดนั้นอะไรอย่างงี้
ไม่เขามาเชิญเป็นอะไรบ้าง
เป็นเลยค่ะ
แม่ชี
จัดเต็มเลยพี่เก๋
ดีนะมีนกยูงของตัวเองด้วยชอบ
นี่นะชุดบอกเท่าไหร่นะ100 ล้านเหรอ
เกือบ100 ล้าน90 ล้านได้
ถ้าพี่มวลเช่าชุดเนี่ยเห็นนะขำกลิ้ง
พี่มวลทำได้
พี่มวลทำได้
จริงเหรอคะ
พี่มวลทำได้ 500
ไม่ถึงหมื่นหรอก
เหรอ
500 บาท
เออ
ไก่เรา
เดี๋ยวเราไปดูผักกันที่นครปฐมเดี๋ยวตามติ๊กไปดูกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ก่อนจะถึงจันทร์ของเราวันนี้นะครับ ผมพาทุกคนมาทำความรู้จักกับระบบ CSA ครับ ซึ่งจัดโครงการความรักของผักตะกร้าครับ พาคนกินผักไปพบกับคนปลูกผักที่สลันดาฟาร์มแห่งนี้ครับ โครงการความรักของผักตะกร้า เป็นโครงการที่พาคนกินผักไปพบคนปลูกผักที่แปลง โดยมีคุณธนพัฒน์พันธ์สวัสดิ์เป็นผู้ที่ให้ข้อมูลถึงแปลงผักกันเลยทีเดียว และที่สลันดาฟาร์มแห่งนี้ไม่ได้ใส่ใจแค่ผักออร์แกนิกเพียงอย่างเดียว แต่ยังใส่ใจทุกขั้นตอนของการผลิตอีกด้วย ระบบสมาชิก CSA ตลาดแบ่งปันที่สานสัมพันธ์คนปลูก คนกิน ด้วยระบบสมาชิก โดยคนกินยินดีจ่ายเงินล่วงหน้าตามราคาที่ตกลงกันไว้เป็นรายเดือน 3 เดือน 6 เดือน หรือรายปี เพื่อให้คนปลูกที่มีทุนไปหมุนเวียนในการปลูกผัก เป็นการร่วมลงทุน ร่วมดูแลบนความไว้วางใจซึ่งกันและกัน เมื่อได้ผลผลิตเกษตรกรก็จะนำส่งให้คนกินตามปริมาณที่ตกลงกันไว้
ซึ่ง ในฐานะที่เราเป็นผู้ผลิตนะครับในโครงการของ CSA เนี่ยนะครับก็ทำให้เกษตรกรของ เครือข่ายเรานะครับรู้สึกดีมากเลยที่ว่ามีผู้บริโภคเนี่ยครับที่เห็นถึงความสำคัญตั้งแต่ในเรื่องของการผลิตนะครับจนถึงตัวกลุ่มของพวกเขาเองนะครับ กิจกรรมนี้ครับทำให้ เราได้มีโอกาสรู้ว่าคนที่บริโภคเราเนี่ยครับเป็นใครบ้างนะครับส่วนทางผู้บริโภคเองก็รู้ว่า ทางผู้ผลิตเนี่ยคือใครบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรที่เป็นสลันดาออร์แกนิกฟาร์มเองนะครับแล้วก็เครือข่ายของสลันดาออร์แกนิกฟาร์มเอง ในเรื่องของความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคนะครับจากการที่ ผู้บริโภคเนี่ยครับที่มาเยี่ยมถึงฟาร์มสลันดาเองแล้วนะครับก็จะได้เห็นของกระบวนการการผลิตต่างๆนะครับการจัดการภายในฟาร์มต่างๆทำผมเชื่อนะครับในฐานะผู้ผลิตเนี่ยก็เชื่อว่าทางผู้บริโภคต่างๆเนี่ยจะมั่นใจ ในมาตรฐานที่สลันดาออร์แกนิกฟาร์มเนี่ยทำให้นะครับโดยสลันดาเอง ก็มีมาตรฐานในเรื่องของ Organic Thailand จากกรมวิชาการเกษตรนะครับแล้วก็มีมาตรฐานในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์สากลต่างๆนะครับที่ ผู้บริโภคหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะตรวจสอบเพื่อสร้างความเชื่อมั่นได้ครับ เรื่องของการจัดส่งนะครับโดยสลันดาฟาร์มเนี่ยครับก็จะมีรถขนส่งนะครับ จากจุดของสลันดาฟาร์มเองเนี่ยไปถึงจุดกระจายสินค้าของโครงการนะครับจากนั้นทางโครงการเนี่ยก็จะกระจายสินค้าไปตามบ้านของแต่ละคนนะครับซึ่งจะสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องของความสดได้เพราะอะไรเพราะสลันดาก็จะตัดผักเช้านะครับเสร็จแล้วก็ ช่วงบ่ายเนี่ยก็จะส่งถึงจุดกระจายสินค้าจุดกระจายสินค้าก็จะกระจายถึงแต่ละบ้านเลยซึ่งเชื่อว่าสินค้าจะได้สดใหม่มากครับผม สุดท้ายนะครับ ผมในฐานะตัวแทนของสลันดาออร์แกนิกฟาร์มนะครับ ก็ฝาก พืชผักเกษตรอินทรีย์นะครับไว้ให้กับทุกท่านนะครับหันกลับมาดูแลสุขภาพนิดนึง ผมว่าการที่เราบริโภคอาหารเพื่อเป็นยา น่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดสำหรับทุกท่านนะครับดีกว่าเราหาเงิน เพื่อไปบริโภคอะไรก็ตามเสร็จแล้วก็เอาเงินตรงนั้นนะครับมารักษาสุขภาพตัวเอง ซึ่งผมว่าลองกลับมาดูแลเรื่องสุขภาพกันดีกว่าครับขอบคุณครับ
และเมื่อเสร็จจากไปเดินชมแปลงผักแล้ว ก็มาร่วมวงเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดถึงระบบสมาชิกผัก CSA กันต่อเลยครับ
ส่งให้เราเลยก็ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรเอาเท่าที่เขาปลูกได้นะคะแล้วเขาก็มั่นใจแล้วก็ในระบบของการตรวจเยี่ยมฟาร์มเนี่ยโดยเฉพาะของเราเนี่ยเป็นออร์แกนิกนะคะซึ่งเดี๋ยวคุณแมนอาจจะได้พูด ในสวนแล้วนะคะว่าออร์แกนิกเนี่ยมันแตกต่างกับปลอดสารยังไงนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เรามั่นใจนะคะวิธีการมั่นใจเนี่ยไม่ใช่แบบป้าหน่อยพูดได้เก่งนะคะหรือเราดูผักแล้วเราเข้าใจจริงๆแล้วที่สำคัญที่สุดคือกิจกรรมแบบนี้ค่ะคุณเพียวที่ผู้บริโภคนะคะจะต้องมาดูฟาร์มด้วยตนเองนะคะ
สามีป่วย ด้วยโรคร้ายเสียชีวิตไป โดยจากการใช้เคมีในการ ปลูกพืชผักที่ให้เราทานเนี่ยค่ะเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเกษตรอินทรีย์
สลันดาออร์แกนิกฟาร์มเกิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากให้คนไทยได้รับประทานผักที่ดีต่อสุขภาพ ไร้สารพิษและสารเคมี จึงเริ่มทำเกษตรอินทรีย์บนพื้นที่ดิน 24 ไร่ และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันที่สลันดาฟาร์มแห่งนี้ขายส่งผักอินทรีย์ให้แก่ห้างสรรพสินค้า และร้านค้าสุขภาพจำนวนมาก โดยทางสลันดาฟาร์มปลูกทั้งผักสวนครัวและผักพื้นบ้าน ซึ่งถือเป็นผักที่อุดมไปด้วยประโยชน์มากมาย นอกจากจะขายส่งให้แก่ร้านค้าสุขภาพต่างๆ แล้ว ยังเปิดร้านขายสินค้าสุขภาพของตนเอง ในชื่อว่าสลันดาฟาร์ม เพื่อเป็นอีกช่องทางหนึ่ง ให้ผู้บริโภคเลือกซื้อสินค้าทั้งผักสดๆ ชุดสลัดผักจากฟาร์ม และสินค้าสุขภาพอื่นๆ รวมถึงเครื่องอุปโภคต่างๆ ที่ดีต่อสุขภาพ และที่นี่ก็ทำให้เราเห็นนะครับถึงกระบวนการผลิตผักออร์แกนิกที่ปลอดสารพิษที่เราทานกันอยู่ทุกวันนี้ครับ
เห็นไหมกินผักนะต้องดูที่มาที่ไปนิดนึงด้วยเห็น่ป่ะไม่ใช่ว่าเออเดี๋ยวแต่อย่าพูดกับเขาเขาไม่กินผักไง
ใช หนูไม่กินผัก แต่อย่างนี้หนูทานได้ค่ะ
อืม ทานได้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันใส่ในแฮมเบอร์เกอร์อะไรเงี้ยหนูก็กิน
แฮมเบอร์เกอร์นะ
ใส่ในแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยมันมีใบเดียวมั้ง
แฮมเบอร์เกอร์
ก็ใช่ไงหนูก็ทาน
แล้วแบบค้างคืนมาประมาณ3 วันอะ
เหี่ยว
เศร้าใจจริงๆเลย
เออ
อยู่กับเนี่ย ทำชุมนุมกับสันติอโศกมานี่ไม่ได้ซึมซับเลยใช่ไหมเนี่ย
หนูก็ทานเป็นแป้งเปิ้ง
อายุยังน้อย อายุยังน้อยพูดเลยเมื่อก่อนพี่ก็คิดแบบนี้แหละ
ค่ะ
เออพอเริ่มแก่ตัวมาแล้วจะรู้
เริ่มแก่ตัว
ต้อง
สภาพร่างกายภายในมันเริ่มพังเนี่ย
อ๋
อืมจริงจริง
<laughs> ก็จะเริ่มคิดแล้ว
อ ค่ะ
จริงมันก็เหมือนมะเร็งร้าย
แล้ว
อ
อะนะ
อืม
มันไม่ใช่โรคมะเร็งจริงๆแต่มันเป็นมะเร็งร้ายที่มันไม่แสดงอาการจนกว่าวันหนึ่งมันถึงขีดสุดและเต็มแล้วอะ
ืม ค่ะ
อืม
อืม
เออแล้วหนูก็จะมาเลยว่าเบาหวานความดันหัวใจ
หนูจองหนูจอง ความดันไว้ละเบาหวานก็
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมัน
ไม่ต้องจอง
หนูจอง
มาพร้อมกัน
มัน
เอามันมาพร้อมกันเลยเหรอ
จะมาพร้อมกัน
มันมาพร้อมกันจะหนู
อืม
มันเริ่มจากอะไรเบาหวาน
อืม
ความดันหัวใจ
อ่า ค่ะ
เนี่ยคอเลสเตอรอลในเลือดเนี่ย
อืม
นั่นแหละ
อืม
มันจะมาพร้อมกัน5 โรค
อืม
ไม่ต้องเลือกเดี๋ยวมัน
ไม่ต้องเลือกเดี๋ยว
เดี๋ยวมันมา
จัดให้
มันมา
เองนะคะ
มันเป็นโปรโมชั่นของมัน
เป็นโปรโม
อ๋อโอ
อยู่แล้ว
ชั่น
เคแล้วหนูทานผักตอนนี้ทันไหมคะ
ทาน
ทาน
โอเคเลยค่ะ
ทานยังทานยังทาน
เริ่มตั้งแต่วันนี้ทานมันก็เหมือนสัจธรรมเหมือนธรรมะแหละ
ค่ะ
เคยเห็นคนสันติอโศกอ้วนไหมอ่ะ
มันจะเห็นน่ะ ไม่เคย
เออหุ่นดีหมดเลยเนาะ
น้อยมากนะ
พี่เอ็มไง
เอ็มผอมแล
<laughs> เอาผ้อมแล้วผอมแล้ว
ว เอ็มผอมแล้ว
ค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวนี้กลับมาหล่อแล้ว
จ้าตอนนี้
อื
แต่ว่า
ม
เป็นกำลังสำคัญ
หลังต้องเรียกมาโชว์ตัวหน่อยดิ
ใช่
ได้
ต้องเริ่มเดี๋ยวพอมันรู้นะมันจะเปลี่ยนเองกว่าพี่จะเปลี่ยนเนี่ยอูนี่ก็พูดเป็นปีพูดมาตั้งแต่ชุมนุม 33วันอะ
ค่ะ อ่าอ่า อ่า
จนหลัง158วันอีกเป็นปีอะ
กว่าที่จะเปลี่ยนการกินเนี่ยของพี่
ก็โทรมา
คิดดูว่าไล่นายกไปแล้ว3คนอีนี่ยังดื้อด้านอยู่
3 คน ดื้อด้านวันที่โทรมาไปล้างพิษตับครั้งแรกกับพี่กอบโทรมาหาพี่อ่ะ
ค่ะ
ร้องไห้
ร้องไห้เลย
อ๋อ
พี่ก็น้ำตาจิไหล
นะ
สงสารน้อง
<laughs> ไม่เศร้าใจที่กว่ามันจะรู้ตัว
<laughs> ไอเราก็ดูว่าสงสารน้องไม่ได้ทานอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เพราะบ้านพี่ทานผักตั้งแต่เด็กนะ
ค่ะ อ่า
แล้วเวลาไปกินอาหารเวียดนามกันนะผักเป็นกะละมังอ่ะ
อ๋อใช่
กินกันเนาะลูกสาวพี่นะเห็นผักเนี้ยเดิน กินสลัดคนเดียวโบหนึ่งอ่ะ ต้องแบบต้อง
ฝึก
ฝึกถ้ามีลูกมีหลานต้องฝึกเขาแต่เด็ก
ค่ะ ค่ะ ได้
ไม่เป็นไรตอนนี้ยังทันตุ้มเม้ง
ทาน
ได้ค่ะ
นะอายุยังน้อยเพิ่งจะเป็นเจเพศเอง
ใช่ค่ะ เพิ่งจะทำบัตรประชาชนค่ะ
ผู้ตายค่ะ
จ้ะ กล้าเนี่ยใส่เสื้อลายขวางออกทีวี
เอาหมดเวลาแล้ว
จะให้หนูใส่ชุดที่คอสตูมจัดให้ไหมล่ะคะหนูยอมเป็นลายขวางดีกว่าค่ะ
หมดเวลาแล้วนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
ะ
สาระสร้างสรรค์สนุกสนาน ก่อนจะถึงจันทร์